3、语音。
3. Pronunciation.
第一部分。
Part 1.
第一题，听录音，注意句重音和句末的升降调。
Question 1. Listen to the recording and pay attention to the stress in each sentence and the intonation at the end of each sentence.
1、这是谁的报纸？
2、
你知道这件衣服多少钱？
3、
这个汉字怎么写？
4。
昨天你去商店都买什么东西了？第二部分。
Part 2.
第二题，听录音并跟读下列句子，注意句重音和句末的升降调。
Question 2. Listen to the recording and repeat the following sentences, paying attention to the stress in each sentence and the intonation at the end of each sentence.
1、
你们学校有多少学生？
2、
你什么时候开始学习唱歌？
3、
这本书是给谁买的？
4。
昨天晚上你几点就睡觉了？
ง่ายๆเป็นคำถามทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ เน้นที่ว่ามีเท่าไหร่什么时候เมื่อไหร่谁ใคร几ก็คือกี่你们学校有多少学生โรงเรียนของคุณมีนักเรียนเท่าไหร่你什么时候ก็คือเมื่อไหร่开始学习唱歌เริ่มหัดเรียนร้องเพลง这本书是给谁买的给谁ให้ใครซื้อใช่ไหมคะซื้อให้ใคร 昨天晚上你几点就睡觉了เมื่อวานตอนเย็นเมื่อวานตอนกลางคืนคุณนอนตอนกี่โมงนะ ดู第一二题看汉字นะมี B ชาวเหนือกว่า เคยได้ยินคำว่าเด็กคนนี้ไม่มีชาวหรือเด็กคนนี้ชาวดีใช่ไหมคะสติปัญญา ชาวแสดงว่าเขาเหนือไงเขาเหนือกว่าคนอื่นนะ ชาวแปลว่าเหนือกว่านะ ทีนี้มีอีกตัวหนึ่งน่าสนใจ ตัวนี้อ่านว่าชาวเหยินนะ ชาวแปลว่าซูเปอร์ใช่ไหมคะเหยินแปลว่าคนชาวเหยินคือซูเปอร์แมนค่ะ เหนือมนุษย์ใช่ไหม他是超人นะชาว ต่อไป ดีด็อกใช่ไหมคะฉี่ลุกหรือขึ้นนะคะตื่นนะ เย่แปลว่ายิ่งนะยิ่งกว่า ยิ่งกว่านะ ฟู่ แล้วก็ฟู่ฟู่ก็แปลมีความหมายเหมือนคำว่าไปข้างหน้านะ มุ่งไปข้างหน้า อันนี้คือลักษณะเหมือนคนเดินแล้วมีไม้เท้านำเห็นไหมคะ ว่านี่คือมุ่งไปข้างหน้า ตัวต่อไปอักษรที่เป็นโพรงถ้ำอย่างนี้ A ใช่ไหมคะ ตัวนี้อ่านว่าคง ว่าง ตัวนี้อ่านว่าจิว C จิวสำรวจนะ ตรวจสอบ ชวนนะ F ชวนแปลว่าสวมหรือทะลุนะ แล้วก็ตัวนี้ ฉง ตัวนี้ไม่น่าเป็นใช่ไหมคะ ยากจน ต้องไปออกแรงอยู่ในถ้ำขุดถ้ำอยู่ ต่อไปมาถึง part สุดท้ายค่ะ第二部分看生词和图片猜出词义ดูภาพแล้วก็ตัวหนังสือแล้วเดาว่ามันน่าจะเป็น G ตัวไหน วันนี้เป็นคำศัพท์ตระกูล G G ประกอบด้วยมู่ผาง กับคำว่า G นะ ตัวนี้อ่านออกเสียงว่า G หมายถึงเครื่อง ส่วนใหญ่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหลายแหละนะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะ มาดู C ซักใช่ไหมคะ E ก็ E ฝูตัว E C E G C E G เครื่องอะไรนะ ใช่ เครื่องซักผ้าตรงกับข้อ C เจ้า แปลว่าถ่าย เสี่ยงภาพเจ้าเสี่ยงจี กล้องถ่ายรูปนะคะข้อ B 手机เครื่องไฟฟ้าที่อยู่กับมือ อุปกรณ์ที่อยู่กับมือมือถือ手机แล้วก็电视机เครื่องรับโทรทัศน์ใช่ไหมคะ电视机ตรงกับข้อ B นะ